สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ กลับมาพบกับน้ำเช่นเคยนะคะ ในหัวข้อ Random นะคะ Random ก็สามารถดูได้ทุกลัคนาราศีทุกสถานะเลยนะคะ เนื่องจากเป็นพลังงานโดยรวมเนาะ แล้วก็เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ ถ้าเกิดเข้ามาฟังแล้วสถานการณ์มันตรงกับเราเนี่ยก็ขอให้รับเฉพาะพลังงานที่ดีนำกลับไปปรับใช้นะคะ แต่ถ้าเกิดเข้ามาฟังแล้วมันไม่ตรง หรือว่าไม่ใกล้เคียงกับเรื่องของเราเลยแสดงว่า Random นี้อาจจะยังไม่ใช่ของเรา เพราะฉะนั้นนะคะ อ่ะเราก็จะไปเริ่มกันเลย <laughs> ขอให้ทุกคนนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางก็พอนะคะ อย่าไปอินหรือว่าอย่าไปซีเรียสกับมันเนาะ วันนี้น้ำใช้สำรับนี้ในการ Random นะคะ เสียงน้ำก็จะแหบๆนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ น้ำต้องขอเช็คลักษณะพลังงานของเขาคนนั้นก่อนนะคะ ว่าใช่เขาคนที่เพื่อนๆนึกถึงหรือเปล่าเนาะ จะได้รู้นะคะว่า Random นี้ตรงกับเราไหม อ่ะเช็คกันนิดนึงนะคะ พลังงานของเขาคนนั้น คนที่เพื่อนๆคิดถึงนะคะ ห้าไม้มาใบแรกเลยนะคะ Four of Pentacles นะคะ สี่เหรียญ The Death นะคะ หนึ่งถ้วย Six of Pentacles นะคะ หกเหรียญ อ่า มี energy ของ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินนะคะ กันพฤษภมังกร แล้วก็มีลัคนาราศีพิจิกนะคะ ที่เด่นๆ หรือชาวธาตุน้ำเนาะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ โอเค ชัดธาตุน้ำ ธาตุดิน แล้วก็ธาตุไฟ จะเด่นๆในคลิปนี้นะคะ ลักษณะของเขาและเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเป็น ความสัมพันธ์ที่เหมือนกับมีความไม่เข้าใจกันนะคะ บางเคสบางท่านเนี่ยอาจจะทะเลาะกันแล้วก็แยกย้ายกันไป อาจจะเป็นคนเก่าๆที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ มีความนิ่งต่อกันมากๆ เป็นลักษณะพลังงานที่มีความนิ่ง มีความไม่เข้าใจกัน ความขัดแย้งกันนะคะ อืม บางเคสถ้าเกิดไม่มีสถานะกันเนี่ย ก็อาจจะเป็นการที่เหมือนกับห่างหายกันไปแล้ว นิ่งกันไปแล้ว แต่ถ้าเกิดเคยคบกันเคยคุยกันนะคะ ก็อาจจะมีการที่เหมือนกับ ทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน แล้วก็ความสัมพันธ์มันได้จบลงไปนะคะ เพื่อนๆกับเขาเนี่ยน่าจะชอบกันตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกันนะ เป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนตกหลุมรักกันนะคะ ฟีลคล้ายๆกับ จะเรียกว่ารักแรกพบได้หรือเปล่า <laughs> เออ แต่รักแรกพบไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้เจอนะคะ แต่มันเหมือนกับเป็นความรู้สึกที่ชอบ ชอบตั้งแต่แรกเห็นสนใจนะคะ แบบ เออเหมือนเราชอบคนนี้เราไปเจอคนที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยรู้สึกดีด้วย มันกลายเป็นความรัก เพื่อนๆกับเขาน่าจะมีการ support ซึ่งกันและกันช่วยเหลือกันนะคะ เลยเกิดเป็นความรักขึ้นมา อืม แต่ความสัมพันธ์ตอนนี้เหมือนกับนิ่งไปแล้ว จบไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนนะคะ โอเค นี่ก็คือลักษณะพลังงานของเขาเนาะ ถ้าตรงก็ไปกันต่อเลยนะคะ อืม ทีนี้น้ำจะดูให้ว่าค่ำคืนนี้นะคะ เขาฝากมาบอกว่าอะไร ค่ำคืนนี้นะคะ เขาคนนั้นของเพื่อนๆเนี่ย เขาฝากมาบอกว่าอะไรคะในค่ำคืนนี้ เริ่มกันเลย The Hierophant นะคะ อืม Three of Pentacles The Tower นะคะ เขาฝากมาบอกว่า อืม ใบนี้น่าจะเป็นเด็กถือดาบ ว้าว เก้าไม้นะคะอันนี้ โอเค Five of Pentacles ห้าเหรียญนะคะ โอ้ หลังจากที่ห่างหายกันไป หรือไม่ได้พูดคุยกันแล้วเนี่ย คนคนนี้ค่ะ เขารู้สึกเหมือนกับ น้ำมองว่าสิ่งที่เขาอยากจะฝากมาบอกเพื่อนๆเลยนะคะ คือเขาอยากกลับมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ เขารู้สึกคิดถึงวันเวลาเก่าๆ เนี่ย ตอนนี้พลังงานของเขาแลดูแบบเหมือนโดดเดี่ยว มีความเหงา มีความคิดถึงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขารู้ว่าเพื่อนๆนะคะ สร้างกำแพงกับเขาแล้ว ปิดกั้นเขานะคะ เพื่อนๆอาจจะเป็นฝ่ายที่ถอยออกจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ ถ้าเกิดพลังงานเป็นไวซ์เวอร์ซ่าก็อาจจะเป็นเขานะ ที่เป็นฝ่ายถอยไปนะคะ แต่การที่เขาถอยไปหรือเพื่อนๆจะถอยไปเนี่ย คนคนนี้เขามีความคิดถึง เขาอยากบอกนะคะว่าเขาคิดถึง เขายังอยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ยังอยากที่จะกลับมาพูดคุยด้วยนะคะ แล้วก็ คิดถึงความดีของเพื่อนๆน่ะ เออ คิดถึงความใจดีความน่ารัก สิ่งที่เพื่อนๆเคยแบบให้เขาเคยดีกับเขา เขาคิดถึงมันนะคะ เขาไม่อยากให้เพื่อนๆแบบ จากเขาไป แต่เขาก็รู้นะว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันจบลงไปแล้ว มันเลยยากนะคะ ในการที่เหมือนกับจะกลับเข้ามาพูดคุยเนาะ มันยากสำหรับเขานะคะ เขาก็เลยเหมือนทำได้แค่คิดถึงอ่ะ คิดถึงมากๆแล้ว อยากจะส่งมาให้ถึงประมาณนั้น ขอขยายความรู้สึกเขาหน่อยค่ะ เขาอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้อีก Ten of Pentacles นะคะ โอ้ยเขายังอยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะพัฒนาไปถึงขั้นที่เป็นสิบเหรียญกันเลยนะคะ ก็คือการสร้างครอบครัว มีคอมมิตเมนต์ที่ชัดเจนจริงจัง เขาคิดในเรื่องนี้อยู่นะคะ ในตอนเนี้ย แต่ว่าเหมือนมันยากแล้วที่จะกลับเข้ามา เพราะเขารู้ว่าเพื่อนๆอาจจะปิดกั้นเขา อาจจะมีกำแพงกับเขาไปแล้ว แต่สิ่งที่เขาอยากให้เพื่อนๆรู้เลยนะคะ ก็คือ เขาคิดถึงเพื่อนๆ เขาอยากที่จะกลับมามีคอมมิตเมนต์ อยากที่จะได้ความสัมพันธ์นี้อยู่ เนี่ย การสื่อสารนะคะ เขาอยากติดต่อ อยากสื่อสาร และมีเกณฑ์ว่าในบางเคสบางท่านที่มาเจอคลิปนี้นะคะ คนคนนี้อาจจะทักมาก็ได้ เออ เหมือนเขารอจังหวะที่จะทักมาอยู่ เจ็ดถ้วยนะคะ อ่า อันนี้น่าจะเป็น Queen of Cup หรือเปล่า สามถ้วย โอเค การกลับมาพูดคุยกันแบบมีความสุข คือตัวเขาอะค่ะ เขากลัวการถูกปฏิเสธจากเพื่อนๆนะคะ สี่ถ้วย เขากลัวว่าเพื่อนๆจะมีกำแพงกับเขา กลัวว่าเพื่อนๆจะปิดกั้นเขา แล้วก็ไม่ให้โอกาสเขา เขากลัวการถูกปฏิเสธจากเพื่อนๆนะคะ และสิ่งที่เขาส่งมาให้เพื่อนๆรับรู้เลยก็คือเขาคิดถึง เขาอยากติดต่อสื่อสาร อยากทักมาหานะคะ แล้วก็อยากกลับมาพูดคุยกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง เขาคิดถึงเสียงของเพื่อนๆ คิดถึงความสุขในความสัมพันธ์นี้ คิดถึงความน่ารักความใจดีของเพื่อนๆนะคะ Queen of Cup เพื่อนๆนะความจริงแล้วนะคะ เขาเนี่ยมองว่าเพื่อนๆเป็นคนที่แบบ เป็นเหมือนคนในฝันของเขานะคะ เป็นคนที่แบบเป็นสเปคของเขาอะไม่ว่าเพื่อนๆจะหน้าตาแบบไหนนะคะ แต่คนคนเนี้ย เออ เขามองว่าเพื่อนๆเป็นคนที่อยู่ในอุดมคติของเขา เออ เป็นคนที่เขาชอบ เหมือนเขาชอบแบบเนี้ยอะ แล้วเขาก็ได้มาเจอเพื่อนๆ แต่เขากลับ มันเหมือนในอดีตเนาะ ในอดีตที่เขาทำพังไปแล้ว หรือว่ามันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันฉับพลันนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันต้องจบลงไป เขาแบบไม่เคยลืมเลย ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมา แต่เขาก็ยังคงคิดถึง ยังอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพื่อที่จะมีคอมมิตเมนต์ที่ชัดเจน อยากทักมาหา อยากได้ยินเสียงของเพื่อนๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยกลับไปพูดคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาคิดถึงความสุขในความสัมพันธ์นี้ อืม และนี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูไพ่ข้อความกันนิดนึงเนาะ เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะดูไพ่ข้อความน้ำขอดู guideline จากไพ่ The Romance Angel นิดนึงนะคะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ อืม New Love นะคะ อ่า separation นะคะ บางเคสเนี่ยอาจจะอยู่ห่างไกลกัน หรือถ้าไม่ได้อยู่ไกลกันก็เหมือนกับการห่างหายกันไปก็ได้ แต่ความห่างหายหรือว่าความห่างไกลตรงเนี้ยไม่ทำให้คนคนนี้ค่ะ หยุดคิดถึงเลย น้ำมองว่าเขาก็ยังคิดถึงเพื่อนๆอยู่เสมอนะคะ โอเค wedding ขึ้นมา ใต้สำรับนะคะ คือการส่งสัญญาณ ถ้าตามไพ่แล้วเนี่ย น้ำมองว่ามันเหมือนกับ คนคนนี้อยากกลับมาเป็นรักครั้งใหม่ให้กับเพื่อนๆนะคะ อยากจะเป็นคนรักที่ดี เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เขามองในเรื่องของความแบบจริงจังอะ การแต่งงาน การอยู่แบบกับเพื่อนๆแบบมีความสุขในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะเขายังคิดถึงเพื่อนๆอยู่ ไพ่บอกให้สังเกตสัญญาณนะคะ ก่อนที่เขาจะกลับมาเนี่ยเหมือนกับมันจะมีการส่งสัญญาณบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ เขาต้องการที่จะดลจิตดลใจเพื่อนๆให้ไปเจอ หรือได้ยินหรืออะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ลองสังเกตสัญญาณผ่านทางความฝัน หรืออาจจะมาผ่านตัวเลขที่เราเห็นซ้ำๆ แต่อีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆ move on แล้วไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์นี้นะ อ่าก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่นะคะ เป็นความรักที่ดี แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้แต่งงานด้วย เออ อาจจะเจอความรักที่แบบ เป็นรักสุดท้ายเลยที่เพื่อนๆจะได้แต่งงานกับเขาคนนี้นะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน มาทีนี้เราไปดูข้อความจากเขากันนะคะว่า ถ้าเกิดเขาสามารถที่จะพูดอะไรกับเพื่อนๆได้นะคะ คนคนนี้จะพูดอะไร ไหนดูสิเราคิดถึงเธอทุกวัน unblock นะคะ ใครที่บล็อกกันก็มีเกณฑ์ว่าจะมีการปลดบล็อกแล้ว หรือถ้าเกิดไม่ได้บล็อกกันเนี่ย ก็อาจจะเป็นการไม่พูดคุยกันนะคะ แต่ก็จะมีการสื่อสารมาจากเขานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยเนาะ เธอเคยแคร์เราไหมนะคะ อืม จับมือไว้ตลอดไปได้ไหม อย่าทิ้งกันนะ เนี่ย เขาอยากมีความสัมพันธ์ที่ยืนยาวนะคะ เออ ก็มีสองกรณีที่น้ำพูดไปนะคะ ว่างไหมไปกินข้าวกันนะ ไม่แน่นะคะ การกลับมาในครั้งนี้อาจจะชวนไปกินข้าวนะคะ <laughs> ชวนเพื่อนๆไปกินข้าว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ น้ำขออีกใบหนึ่งแล้วกันเนาะ มันน้อยไปนะคะ อืม I miss you นะคะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงเพื่อนๆนะคะ เนี่ย บอกแล้วนะคะว่าคิดถึงจริงๆ แล้วก็คิดถึงทุกวันด้วย ใต้สำรับนะคะ อยากให้เธออยู่กับเราตรงนี้ตอนนี้ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ Random นี้เนาะขอให้ทุกคนนะคะ สมหวังในความรักแล้วก็ใครที่มาเจอใหม่ก็ขอให้ กด subscribe นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย